สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ก็หลังจากฝนหยุดตกเนาะบรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ
มาเอาเต้า
แดดก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้ออกแดดแล้วมันเนี่ย
แล้วห้องห้องเชื่อมมันสายงาม
ลุงช่างก็เตรียมที่จะขึ้นเหล็กแล้วนะ
บ่
โอ้โหป้าดาได้อะไรมาอีกแล้ว
สีชมพูมาอีกเบิดตอง
ป้าดาทำอะไรมา
นึ่งผัก
อ้าวหนึ่งผักโอ้มาช้าไปเมื่อกี้
เนาะ
อะไรเหรอ
เขากินข้าวแล้ว
เหรอ
อืม
ฟ้าดคือกินไว
จ้ะ
อืมกินก็เห็ดเบียบเนาะ
โอ้ดูป้าดา
โคนน่ะ
ปาดน่ากินจนลุงเอ้ยผักร้อนๆเลยลุง
<laughs> ลวก
กินไหมบ่
<laughs> กินใหม่บ่
โอ้โหควัน ควันขึ้นเลย
เอาเยอะนะ
ออกอายจวดๆเลยบ่
อืม
ก็นึ่งแล้วก็ปรุงแล้วก็หมัก
ไป ยกบ่
ยกมันได้
ไป
นึ่งเสร็จแล้วก็ยกลงแล้วก็มา
นะนางรับโอ้ยยกคนเดียวก็ได้ดอก
ไป
ถามเดี๋ยว
สามัคคีคือพลัง มาภาษา
ฮะ
ภาษา ภาษาประคองช่วยประคองติดเสาเลยติดเสาเลยคือต้องไกลไปป่ะ
ห้องไปห้องอีกห้องอีกห้องอีกเออ
ใช่ไหม อืม ไป
แล้วสมไปเอามาไว้มาเนี่ยเอาตัวนอนมาน่ะตัวนอนน่ะ
อืม จะไปทางนี้ดีกว่า
มานานั่นแผ่นน่ะแตกแล้วจะเอาไปแตกเลยแตกมันแตกแผ่นที่มันบอดเนี่ยเหยียบปุ๊บเลยแตกปุ๊บเลยเลยโอ้เวลาว่างของอ่ะโอ้ยตกแล้วจักจะจับว่างที่นี่เฮ้ยที่เห็นผู้เขาขึ้นมาเรื่อง
โอ้ยมาแตกเลือดหนาปาน
แต่ก็อันมันไม่ได้แข็งเนี่ยแต่อันน่ะ
อืมต้องเชื่อ
ไม่ได้แข็งได้
ต้องเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็น
โอ้ยเยอะกว่านี้นะนอนนะ
เวลามันหนักนะ สรุปลงอะนะ
เตรียมที่จะขึ้นโครงแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเราใส่นางร้านซองแล้ว นะลุงเสือกับลุงช่างก็จะขึ้น
ขึ้นโตเล็กไซเล็กแล้วมัน
ตอเล็กนะฮะ เริ่มตอเล็กแล้วตอนนี้ คอยดูนะ
แต่ว่าเป็นตัวเองเป็นคน
พริบตานะแป๊บเดียวนะพี่น้อง
ตลก
วันนี้ก็บรรยากาศดีด้วย
บรรยากาศดี
อืม
เออกับบรรยากาศดีก็มายืนตากแดดเด้อบรรยากาศดีเด้อ จะเรียนเขาหงเด้อบรรยากาศดีเด้อ
ไม่ ไม่อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยยืนได้
เออ
แล้วก็ได้เนาะ
ย่ามมันจะเรียนเขาหงเด้อ
จ้ะอย่างเงี้ยยืนได้เนาะไม่ต้องใส่หมวกด้วย
จ้า ยืนตากแดดเห็นหยังล่ะลุงนี่แหละ
อ้าวบรรยากาศดีเลย
แดดมาก็ แดดมาก็ห้าวเข้าห่มเลย ดูไงห่ม เห็นไหมเตรียมไปแล้ว มีขาได้บอกเมื่อกี้เอา
มีค่ะมีหลายอย่าง
ของใครนี่
มีผัก กูดผักหนามมีข่ามี
ไว้พี่ไหมเออ
เคทั้งนั้นเลยนะแอน
จ้ะแต่ว่าแต่ว่าคอยต้มผักหวานเจ้าไง อืมแซ่บ ไปกินสองมื้อ เที่ยงน้ำ ต้มถ้วยเดียวต้มไม่หมดเพราะว่าค่อยๆกินไปไง
เอาเล็กบ่
ไม่ต้องต้มหมด
เออจะต้ม
อืม
นะ
ผักหวานอร่อยอร่อย
เอาเล็กบ่
เอาเล็กบอก
ว่าสิแทกตัดต่อ
อ๋อ
นั่นละ
คิดว่าสิไปเอาสิไปเอามา
จ้ะ
เอาสายวัดขึ้นว่า
อืม
สายวัดขึ้นแทกตัวนี้ก่อนเจ้าเอาสายวัดมา แต่เขาตัดบ่ได้เลย นี่กัน
อากาศยังเช้าก็ลุยงานนะคะอากาศไม่ร้อนนี่แหละ
เสด็จพี่บ่
เสด็จพี่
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 อยากเป็นมาสวัสดิ์บ่
เสด็จพี่กับปากบ่ว่างจ้าเถื่อ
เอาจะทำอะไรเด้มันเนี่ยจะตัดเอาเป็นเส้นแต่ก็ต้องวัดใหม่แล้ว
เสด็จ เสด็จ เสด็จพี่
มานะ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย ลุงช่างถึงกับเรียกเสด็จพี่เลยอะ แล้วเสด็จน้อง
เด็กที่มีต้น
ดีนะลุงเสือไม่บอกเสด็จน้อง
แก้มแห้ง มาขึ้นผู้เจ้าตั้งไว้นะทางด้านนะมาขึ้น
อะ
เออ
โอ้ใส่เครื่องบวนเครื่องคอบวน
อุ้ย ป้าลุงช่างให้พวกเราขึ้นพอดีแหละ
ครับผม
ไม่ต้องทำงานแล้ววันนี้
บอครับใส่บ่ได้ครับแค่มองเดี๋ยวลองเลยครับ
ขาสั่นยิกยิก นะ ถ้าลุงให้ขึ้นนี่ขาสั่นยิกยิกเลยนะ อืม
โอ้ยสิไปย่านหยังปีนต้นไม้ยังสูงกว่านี้
เอาลุง
เอาอีกแล้วมามาดาด้ามาขึ้น
เอา เอา
นั่น
เอาดาด้าเจ้าท้าทายเอา
ขึ้นแม่ดาด้า
ขึ้นแม่
เอาอีหลีเลยปีน
เอาเชือกมามัดไว้แน่เชือกมัดนั่งล้านไว้แน่นะ
ปีนต้นพะวันสูงกว่านี้
เอาเชือกมัดนั่งล้านไว้แน่มัดขาตะไอ้ขาตะเกียบมันน่ะ เฮ้ยมัดไปแน่มัดไปแน่ หาเชือกมาเจอได้บ้านนี่เป็นตาหุ่นหุ่นอยู่บ้านนี่ พุ่นตีนเหยียบบนเชือกทั้งเบิด ไปแก้เอาหยังเขาเชือกกันนะบ้านนี่
เด้อ
โอ้ยเราดึกใส่ตาเลยนะนะพี่น้องเลย
โน
เป็นมันเราบุกงวกหาไปต้นผักหวานอยู่ไกลไปเลยคือจังแนมหาไปดิ
ดาด้ามาถึงก็โดนเซลเลย
ป่านี่เขามีปัญหา
ดาด้ามาถึงโดนเซลเลย
เอา เยี่ยมหมุนได้หรอ
เพราะว่าลุงแกคิดถึงดาด้าไม่มีคนหยอก
ไม่ได้ แต่แกไม่ว่าเขามาตัดมันเชื่อมหินนะ
อืม
เชื่อมตัวนี้ เขาตรงกลางนี่ เอ้ย เราจะได้ต่อเหล็กได้จะดีไงพี่
ต่อเหล็กนะบรรยากาศอย่างนี้
ก็
แกทำงานตั้งวันแล้ววันนี้
อ่า เจ็ดเมตรเก้าสิบ อ่ะที่เจ็ดเมตรเก้าสิบอ่ะ
หืม กินลงไปแล้วได้
หกเมตรเก้าสิบอ่ะ หกเมตรเก้าสิบหกเมตรเก้าสิบ ถ้ามันเจ็ดเมตรเก้าสิบ มันบ่ทันเลขแปด บ่เอาบ่เอาเขาบ่เอาบ่ต้องขึ้นมาหรอกบ่เอาลงละ เหม็นเหี่ยวละลงละ คุณ บอยมัดใส่ต้นเสามัดใส่หูขาตะเกียบ
โอ้
เออ
โอ้ย
อะไรนะ มาดีนะ
ดาดา
เช้านี้คำดาดาอีกแล้ว
มันขายหัวเราะแต่เช้าแต่นะเจ้า
ธรรมดามันต้องมีหัวเราะบ้าง
มัดแค่ตะเกียบใส่ต้น
คนบ่เคยเห็นเนาะ เอ้ยมาขาจะเหยียบไปต้นเสาแล้วมาไปหาตาเกียบโอ้ย
กลับไปบ้านกลับมาหลงเลยบอก
ไปบ้านกลับมาวันเดียวหลงเลย
โอ้ยน่าจะแม่นนะน่าน่าน่า คนมันไม่เคยไม่
อ่ะขำๆเลย เอฟ ซี ดาด้าโดนแซวว่าแต่เช้าเลยวันนี้น่ารักมากเลยฮะ เพราะว่าไม่ได้อยู่หลายวันก็เลยคิดถึงนะ
วันนี้นะคะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ